สถานีตำรวจภูธรโคกงาม นำโดยพันตำรวจเอกชัชวาล รอดคำวงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกงาม นำข้าราชการตำรวจสายงานจราจร ร่วมโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ศูนย์บริการประชาชน ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกณัฐกิจ คำวิเศษชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย มามอบหมวกนิรภัยให้กับประชาชนที่ร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์และเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนในการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน ยิ่งเข้าใกล้สู่ช่วงเทศกาลสำคัญอย่างวันสงกรานต์ ทางตำรวจภูธรจังหวัดเลย จึงขอความร่วมมือกับประชาชน ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ
ขอขอบคุณโครงการรณรงค์หมวกกันน็อก
ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้หน้าหน้าร้อน
อำเภอโคกงาม ผมก็จะสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยครับ
หน้าร้อนถามแล้วนี่ถาม